พออายุมากขึ้นเนี่ย รูปหน้าของเราถึงดูไม่กระชับคะคุณหมอ
ค่ะเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะเส้นใยคอลลาเจนของเราเนี่ยก็จะยืดตัวลงแล้วก็คลายตัวลงทำให้ผิวของเราเนี่ยหย่อนคล้อยแล้วก็เริ่มมีริ้วรอยต่างๆค่ะ
แล้วตัว Ultra V Lift เนี่ยจะสามารถช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ยังไงคะ
ค่ะสำหรับตัว Ultra V Lift นะคะจะอาศัยหลักการของคลื่นวิทยุเพื่อส่งเป็นความร้อนเข้าสู่เส้นใยคอลลาเจนในระดับลึกจากนั้นเนี่ยร่างกายจะถูกกระตุ้นทำให้สร้างเส้นใยคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ผิวที่ได้ก็จะตึงกระชับรูปหน้าก็จะเรียวขึ้นค่ะริ้วรอยเล็กๆบริเวณใต้ตาหรือว่าหางคิ้วที่ตกลงก็จะยกขึ้นค่ะ ค่ะวันนี้หมอก็จะมาทำ Ultra V Lift ให้น้องปุ๊กปิ๊กนะคะก็น้องปิ๊กปิ๊กเนี่ยมีส่วนที่ รูปหน้าเนี่ย
เหนียง
กรอบหน้าเนี่ยไม่ชัดเนาะแล้วก็มีตรงนี้เริ่มคล้อยนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะเก็บด้วยตัวเลเซอร์ให้นะคะแล้วก็ตรงบริเวณใต้ตาแล้วก็คิ้วนะคะหมอก็จะเก็บใต้ตาให้แล้วก็ทำหัวเป็นยกคิ้วให้เนาะ
อันนี้มันคือไม่ต้องฉีดเหรอคะแล้วมันใช่ไหมคะมันไม่ต้องฉีด
ไม่ต้องฉีดค่ะก็เป็นการทำเลเซอร์เฉยๆเมื่อกี้เราแปะยาชาแล้ว15นาทีถึง30นาทีก็รู้สึกชาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำเลเซอร์ก็จะรู้สึกร้อนๆนิดหน่อยแต่ก็พอทนได้หลังทำเนี่ยจะรู้สึกว่าหน้ายกขึ้นชัดเจนแล้วก็
อ๋ อ
สำคัญเลยเนี่ยอีก1เดือนเนี่ยน่าจะกรอบหน้าเนี่ยจะชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วก็ผิวเรียบเนียนแล้วก็ รูขุมขนบริเวณนี้ค่ะก็จะชัดเจน รูขุมขนจะกระชับขึ้น
อืมก็คือเหมือนกับแบบ เราพวกโบท็อกฟิลเลอร์อะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่ว่าเราไม่ต้องใช้วิธีนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เพราะตัวเนี้ยเนี่ยก็ถ้าเกิดคนที่กลัวเข็มเป็นทางเลือกของคนที่กลัวเข็มไม่อยากโบท็อกไม่อยากฟิลเลอร์เราก็ กระตุ้นเซลล์คอลลาเจนเนี่ยให้เขาสร้างขึ้นมาเองผิวเราก็จะฟูอิ่มแล้วก็กระชับอะค่ะเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเนาะ
ดีค่ะ
ประเด็นคือยังไม่ออก พอได้ไหมคะ
ดีค่ะ
สำหรับช็อตแรกๆเนี่ยยังจะไม่รู้สึกเจ็บมากนะคะพอความร้อนมันสะสมเนี่ยน้องปุ๊กปิ๊กจะรู้สึกว่า มันร้อนขึ้นนิดนึงเนาะ
อืม
แต่พอทนได้นะคะ
ค่ะ ก็น่าจะดีกว่าฉีดไหมอืม
แต่สำหรับคนที่กลัวเข็มมันก็ทำตัวนี้
ใช่
ได้ค่ะ คือฉีดเนี่ยมันจะช่วยเรื่องริ้วรอยไง แต่ถ้านี้มันจะเป็นเรื่องผิว
อืม อื
ผิวมันจะดี
ม
รูขุมขนจะละเอียด
มันก็แบบแค่แบบตื้อๆนะคะมันไม่ได้แบบร้อนจนแบบทรมานไม่ได้เอยทนไม่ได้
เนาะ ค่ะ ตัวนี้เนี่ยพลังงานเขาจะส่งไปถึงชั้นคอลลาเจนระดับลึกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะกระตุ้นการสร้างเซลล์คอลลาเจนขึ้นมาเนาะ
อืม
คราวนี้เนี่ยกระบวนการของการสร้างคอลลาเจนเนี่ยมันจะตก 28-30 วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวน้องปุ๊กปิ๊กเนี่ยจะเริ่มกระชับ แล้วก็รูขุมขนเนี่ยเนียนแต่งหน้าติดง่ายเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งนะคะ แต่จริงๆหลังทำเนี่ยก็จะรู้สึกตึงๆกระชับและข้อดีของเลเซอร์ตัวนี้ก็คือน้องปุ๊กปิ๊กสามารถออกไปทำงานได้ตามปกติเลย
อืม
ไม่มีระยะพักฟื้นเลยค่ะ
อืม คอลลาเจนนี่คือความหมายเวลาเราเติมเต็มมันก็จะทำให้เราดูเด็กขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ยิ่งผิวเรามีคอลลาเจนดี หน้าเราก็จะเด็กลงเนาะ
แล้วการทำตัวนี้ต้องทำบ่อยแค่ไหนอะคะ
ค่ะ หมอแนะนำให้ทำทุก4เดือนนะคะ
อืม
แต่จริงๆผลลัพธ์ที่ทำได้มันจะอยู่ได้ประมาณ 4-6 เดือน แล้วแต่การดูแลตนเองอะค่ะเนาะ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็เสร็จแล้วในการทำ Ultra V Lift นะคะคือจะเป็นการปรับรูปหน้าเรียวหลายๆคนนะคะว่าเฮ้ยทำไมปิ๊กหน้าเรียว V shape นะคะก็ไปมีเคล็ดลับตรงนี้แหละค่ะว่า Ultra V Shape จะทำให้ยกกระชับขึ้นแล้วก็ที่สำคัญนะคะผิวใสขึ้นกระชับรูขุมขนค่ะ เดี๋ยววันหน้านะคะจะอัปเดตนะคะว่าตื่นขึ้นมาแล้ว Ultra V Shape นี้จะทำให้หน้าขึ้นขนาดไหนค่ะ